สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ว้ายมันก็เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง แฟนบอลไทยจะว่ายังไงล่ะครับ วงในฟุตบอลญี่ปุ่นเผยอิชิอิอาจไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติไทย หลังหมดสัญญา ว้ายบ่ต่อให้เพิ่นบ่ครับพี่น้องหรือว่าจังไดครับ เจแปนเว่กำลังมาได้พี่น้อง รายงานข่าวด่วนจากวงในลูกหนังญี่ปุ่นเปิดเผยนะครับว่า มาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทย อาจไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังหมดสัญญากับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในเดือนกรกฎาคมปี 2026 ซึ่งเป็นช่วงก่อนการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 โดยหนึ่งในผู้สื่อข่าวสายฟุตบอลชื่อดังของไทยได้มีการเปิดเผยว่า ได้พูดคุยกับผู้คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ซึ่งระบุว่าตอนนี้ในญี่ปุ่นเริ่มมีการพูดคุยกันว่ามาซาดะอิชิอิอาจเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นคนสุดท้ายที่จะได้ทำงานในประเทศไทย เนื่องจากมีคำถามในแวดวงฟุตบอลญี่ปุ่นว่าทำไมถึงยังมาทำงานในไทยอยู่ สำหรับมาซาดะอิชิอิเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เมื่อปี 2024 และพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเอเชียคัพรอบคัดเลือกรวมถึงเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์หลายแมตช์ที่ผ่านมา กระทั่งพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยทะยานสู่อันดับ 95 ของโลก เป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปี อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของเขากับทัพช้างศึกทีมชาติไทยยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่า จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ หลังสัญญาฉบับปัจจุบันสิ้นสุดลงกลางปี 2026 นะฮะ ว้ายคือเป็นอย่างสี่พี่น้อง ในความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมาแบบลึกแล้วนะฮะอิชิอิต้องทำทีมต่อนะครับ ต่อให้แกเถอะนะฮะ เพราะตอนนี้แก ก็ออกมาประกาศว่าจะเป็นเจนใหม่ของทีมชาติไทยนะครับ ถ้าหากแกไม่ต่อหรือว่าทำทีมค้างไว้เนี่ย มันก็จะต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกกับโค้ชคนใหม่นะฮะ หรือแฟนๆว่าอย่างไหนครับ ต่อสัญญาดีอยู่บ่ครับ หรือว่าอย่างไหนครับ แต่แฟนบอลบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ บอกว่าน่าจะไปเอาโค้ชพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาคุมทีมดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะฮะ ส่วนแอดมินนะครับ คิดว่าน่าจะต่อให้อิชิอิอีกนะฮะ แล้วเพื่อนๆนะครับ ในช่อง MJ Sport มีความคิดเห็นว่าอยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอิชิอิหรือไปเอาโค้ชคนใหม่มาคุมทีม ก็พิมพ์มาบอกกันเลยนะครับ ว่าอยากจะได้ใครมาคุมทีมนะจ๊ะ ด่วนเดี๋ยวใหญ่สะเทือนเจลีกนาโกย่าจะปิดดีลสุภโชคสารชาติ โอ้ยฮาละไปโลดสุภโชคเอ้ย คอนเซเรซัปโปโรมันบ่ไหวแล้วมันเหลือแค่ความทรงจำแล้ว เฮียโชคไปรับเงินกับนาโกย่าซะไปเป็นเฮียอยู่หันไปเป็นอหย่างที่มันดีกว่านี้มันอยู่ในเจลีกนำหรือว่าจังไหนพี่น้อง เดี๋ยวใหญ่สะเทือนเจลีกนะครับเมื่อนาโกย่าจะปิดดีลสุภโชคสารชาติ อากิระนะครับสายข่าวลูกหนังญี่ปุ่นประกาศชัดนาโกย่าใกล้ปิดดีลนักเตะทีมชาติไทยผู้เล่นหมายเลข10นั่นก็คือสุภโชคสารชาติ โดยสายข่าวญี่ปุ่นรายงานมาว่านาโกย่าแกมปัสทีมดังจากศึกเจลีก1ญี่ปุ่น มีความจริงจังเป็นอย่างมากในการที่จะคว้านักเตะทีมชาติไทยของเรา ซึ่งนักเตะรายดังกล่าวมีการยืนยันออกมาแล้วว่าคือสุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยจากฮอกไกโดคอนเซเรซัปโปโรซึ่งปัจจุบันลงเล่นอยู่ในเจลีก 2 แหล่งข่าวระบุนะครับว่าสุภโชคถือเป็นนักเตะที่พิสูจน์ฝีเท้าและว่าสามารถเล่นในระดับเจลีก 1 ได้อย่างไม่มีปัญหา อีกทั้งยังเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคดีเทคนิคดีและสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้ซึ่งทำให้นาโกย่าหันมาจับตามองอย่างจริงจังนะฮะ ที่สำคัญนะครับล่าสุดสุภโชคเพิ่งจะสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยบนเวทีเอเชียด้วยการทำแอสซิสต์ถึง3ลูกนะครับและยิงอีก1ลูก ช่วยทีมชาติไทยถล่มทีมชาติไต้หวันไปนะครับ 6-1 สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้นาโกย่าแกมปัสก็เคยพยายามยื่นข้อเสนอขอยืมตัวสุภโชคมาแล้วด้วยนะฮะแต่ทางคอนเซซัปโปโรปฏิเสธในครั้งนั้น อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าการเจรจาคว้าตัวสุภโชคกำลังเร่งดำเนินการและแฟนบอลชาวไทยกำลังจะได้เห็นนักเตะไทยบนเวทีลีก สูงสุดของญี่ปุ่นอีกครั้งนะฮะ หากสามารถตกลงค่าตัวกันได้ ประเด็นที่น่าจับตามองก็คือนาโกย่าต้องการเสริมแนวรุกก่อนตลาดปิดนะฮะ ซัปโปโรเองก็พร้อมพิจารณาขายแล้วหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ส่วนสุภโชคอาจได้กลับไปโลดแล่นในศึกเจลีก1อีกครั้งหลังทำงานได้อย่างโดดเด่นตลอดที่ผ่านมานะฮะ หากดีลนี้เกิดขึ้นจริงก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลและเป็นก้าวสำคัญของสุภโชคสารชาติในการกลับมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอีกครั้งนะฮะ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับท่านผู้ชมอยู่ทั้งเจลีกทั้ง J2 นะครับอยู่มาหมดแล้วนะฮะสุภโชคของเราเนี่ยสบายๆนะครับ ตอนนี้ถ้าปิดดีลสุภโชคเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะฮะเพราะสุภโชคนั้นแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเล่นในศึกเจลีกได้นะครับและที่สำคัญนะครับ อายุของสุภโชคสารชาตินั้น ยังไม่แก่นะครับตอนนี้สุภโชคอายุ 27 ปีกำลังเป็นจุดสูงสุดของนักฟุตบอลกำลังเก่งเลยนะฮะทั้งประสบการณ์นะครับทั้ง สไตล์การเล่นนะครับรับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับซื้อไปเลยนะฮะ ต่อไปก็ขอเรียกว่าเฮียสุภโชคแล้วกันนะครับถ้าไปอยู่เจลีกญี่ปุ่นจริงๆก็จะได้เงินเดือนเพิ่มนะฮะ โชคดีเด้อน้องลาเอ้ยอ้ายกะเซียคือเก่าละล่ะ ด่วนได้เพิ่มอีก6ชาติใหม่สรุป28ทีมล่าสุดคว้าตั๋วลุยรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2026 นะฮะ ไทยบ่ยังบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเอ่ย ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการชิงตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ล่าสุดก็ได้เพิ่มอีก6ชาติที่การันตีสิทธิ์เข้าร่วมศึกใหญ่ระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยได้แก่แอฟริกาใต้กาตาร์อังกฤษ ซาอุดิอาระเบียเซเนกัลและไอวอรี่โคสต์ โดยการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 จะจัดขึ้นในระหว่างที่ 11 มิถุนายน ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2026 นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ สำหรับ 28 ชาติที่ได้ตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายมีดังนี้นะครับ เจ้าภาพร่วมโซนคอนคาเคฟมี 3 ชาตินะครับสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก แคนาดาที่เป็นเจ้าภาพ โซนเอเชียนะครับ 8 ชาติ ญี่ปุ่น อิหร่าน อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ จอร์แดน ออสเตรเลีย กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย โซนโอเชียเนีย 1 ชาตินะครับ นิวซีแลนด์ โซนอเมริกาใต้ 6 ชาตินะครับ อาร์เจนตินาแชมป์เก่า เอกวาดอร์ โคลัมเบีย อุรุกวัย บราซิล และปารากวัย ส่วนโซนแอฟริกาใต้นะครับ 9 ชาติมีโมร็อกโก ตุนิเซีย อียิปต์ กานา แอลจีเรีย หมู่เกาะแคปเวิร์ด ซึ่งไปครั้งแรกนะครับ แอฟริกาใต้ เซเนกัล และไอวอรี่โคสต์ ส่วนโซนยุโรปนะครับได้ 1 ชาตินั่นก็คือทีมชาติอังกฤษนะฮะ ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของฟุตบอลโลกปี 2006 ที่เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าชาติใดจะได้สิทธิ์ไปโชว์ฝีเท้าในรอบสุดท้ายที่ดินแดนอเมริกาเหนือกลางปีหน้านะครับ ส่วนไทยของเฮาเอาไปแค่เอเชียก่อนกับพ่อครับพี่น้องเอ้ย อันฟุตบอลโลกนั่นก็โอ้ย ยังหาจุดเปลี่ยนบ่ได้เลยว่าผู้ใดสิได้พาไปพี่น้องเอ้ยเท่าล่ะอยากเห็นสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ